ขอแอคหน่อยแล้วกันวันหนึ่งโอ้โหเมื่อคืนครับโคตรจะฟินเลยครับสำหรับใครที่อยู่ในชมรมของเรานะครับสองชุดอัลบั้มในรอบดึกครับและรวมถึงแนวทางตลาดสดหรือว่าฟุตบอลสดที่ผมคัดสรรไว้ให้ในครอบครัวนะครับโอ้โหไม่รู้จะพูดคำไหนเลยเอาว่าให้ผลงานบ่งบอกเองแล้วกันนะครับแล้วก็ใครเห็นคลิปนี้เนี่ยอยากจะเข้ามันกันหรือว่าอยากจะเข้ามารับแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับรวมถึงตลาดสดในรอบเย็นนะครับก็สามารถเข้าร่วมสนุกกันได้นะครับทางเข้าอยู่หน้าช่องแล้วกันนะครับ และในส่วนของโปรแกรมฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่ในช่วงของสัปดาห์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับโดยหนึ่งคู่แรกประจำค่ำคืนนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนไปโฟกัสกันในระหว่างหน้าเจ้าถิ่นอย่างเดนโมซาเก็บละกันนะครับวันนี้เนี่ยจะต้องเปิดบ้านเจอกับด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับซาเก็บทีมจากโครเอเชียครับแน่นอนว่าผลงานในช่วงหลังเนี่ยผมมองว่าไม่ได้แย่นะชนะมาสองเกมจากสี่เกมนะฮะแล้วก็เป็นเสมอไปสองเกมเนาะส่วนด้านทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ครับผลงานในช่วงหลังผมก็มองว่าพี่แกเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้นแล้วกันนะชนะมาได้สามจากสี่เกมนะอย่างเกมล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านถล่มไฟบวกมาถึงสี่ประตูศูนย์เลยนะครับคู่นี้เนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะไม่ว่าจะในรายการไหนก็ตามเกมนี้ก็เป็นเกมแรกที่ต้องมาเจอกันนะฮะแต่เนื่องด้วยครับประสบการณ์ถ้วยใบนี้เนี่ยผมมองว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยยังคงดูดีกว่านะครับบวกกับกำแพงด้วยแหละวันนี้เปิดมาให้หน้าทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องบุกไปทำประตูใส่หน้าเจ้าถิ่นอย่างเดนโมซาเก็บนะครับอย่างน้อยๆต้องมี หนึ่งถึงสอง ประตูนะจะมีโอกาสได้เฮกันผมว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับเพราะว่าซาเก็บต่อให้จะเป็นทีมที่ มีฟอร์มที่ไม่ได้แย่แล้วกันนะแล้วก็ เป็นทีมจากโครเอเชียที่มีเกมรุกที่สไตล์ดุดันอยู่แล้วด้วยเนี่ยแต่ถามว่ามันเจอกับทีมจากเยอรมันอย่างดอร์ทมุนด์แล้วก็ประสบการณ์ผมว่าดอร์ทมุนด์ถือว่าเพียบพร้อมหรือว่าพร้อมมากกว่านะครับแล้วก็บวกกับในเรื่องของความพร้อมของนักเตะของดอร์ทมุนด์ด้วยในวันนี้เนี่ยนะครับเขาน่าจะพร้อมพอสมควรแหละนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะกับการที่ดอร์ทมุนด์จะบุกไปเก็บสามคะแนนในเกมนี้ครับเชียร์หน้าทีมเยือนอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ละกันนะครับส่วนในคู่ที่สองครับทางด้านเจ้าถิ่นอย่างพีเอสวีไอโอเฟนนะครับทีมจากฮอลแลนด์นะครับวันนี้เนี่ยต้องเปิดบ้านเจอด้านของชัคตาโดเนตนะครับทีมจากยูเครนนั่นเองนะครับผมสำหรับคู่นี้เนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะเกมนี้เป็นเกมแรกที่ต้องมาเจอกันนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมแล้วกันนะครับผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยฟอร์มไม่ได้แย่ด้วยกันทั้งคู่นะครับชัคตาโดเนตเองก็ถือว่ามีฟอร์มเล่นที่ดีนะอย่างเกมล่าสุดในรายการนี้เนี่ยนะครับพี่แกก็เปิดบ้านเบียดชนะในด้านของยังบอยมาได้นะส่วนด้านพีเอสวีครับเกมล่าสุดในรายการนี้พี่แกก็เปิดบ้านถล่มด้านคีโรนาไปถึงสี่ประตูศูนย์เลยนะครับแน่นอนครับพีเอสวีถ้าใครได้ติดตามเนี่ยนะครับพี่แกก็จะเป็นหนึ่งทีมเลยนะที่ถือว่ามีจุดแข็งมากๆเลยนะสำหรับเกมในบ้านเนี่ยเขาน่าจะแพ้น้อยมากเลยจากในช่วง ยี่สิบ เกมที่ผ่านมาเนี่ย พี เอส วี ในบ้านไม่แพ้ใครเลยแล้วกันนะครับบวกกับกำแพงเขาวันนี้เปิดมาใครมองว่าแรงผมมองว่าไม่แรงนะกำลังสวยนะ หนึ่งจุดสองห้า วันนี้ครับต้องให้หน้าเจ้าถิ่นอย่าง พี เอส วี เนี่ยทำประตูใส่ชาตาโดเน็ตอย่างน้อยๆต้องมีสองประตูยืนพื้นใช่ไหมถ้าหนึ่งประตูเนี่ยมีโอกาสเสียหูนะครับผมว่ากระแสคู่นี้เนี่ยก่อนเกมมันก็ ค่อนข้างจะเทมาหน้าเจ้าถิ่นอย่าง พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับเพราะว่า พี เอส วี เนี่ยมีจุดแข็งคือเกมในบ้านผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาเลยนะกับการที่เปิดบ้านแล้วสามารถเอาชนะหน้าทีมเยือนอย่างชัคตาร์โดเนตได้ครับยืนพื้นหนึ่งประตูมีลุ้นประตูที่สองรอกินเต็มได้เลยนะครับส่วนในคู่ที่สามครับคู่นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้เลยก็ว่าได้นะครับระหว่างหน้าเจ้าถิ่นอย่างหงแดงลิเวอร์พูลครับจะต้องเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับแชมป์เก่าอย่างเรอัลมาดริดนั่นเองนะฮะสำหรับคู่นี้ครับก็ถือว่าเป็นไม้เหมือนไม้เบากันมาแหละนะฮะแต่ว่าผลงานหรือว่า head to head โดยรวมนะครับก็ต้องยอมรับก่อนแหละว่าทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดนะครับเป็นฝ่ายที่ทำผลงานได้ดูดีกว่านะโดยเฉพาะในช่วงของปีที่แล้วนะครับมาดริดเองเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปและกลับได้นะส่วนเรื่องของฟอร์มการเล่นครับอันนี้ผมก็ไม่เถียงนะว่าลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นนะปีนี้ฟอร์มมาแบบดีมากๆเลยแล้วกันนะครับอย่างเกมล่าสุดในรายการนี้เนี่ยพี่แกก็เปิดแอนฟิลด์ถล่มทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นไปถึงสี่ประตูศูนย์เลยนะครับต่างจากมาดริดนะเกมล่าสุดเปิดซานติอาโกเบอร์นาบิวแพ้ทางด้านของเอซีมิลานมาสามประตูต่อหนึ่งโอ้โหใครจะไปคิดครับว่าแชมป์เก่าอย่างเรอัลมาดริดจะแพ้เอซีมิลานถึงสามต่อหนึ่งเลยนะครับแต่พี่แกเนี่ยก็ยังถือว่าเรียกความมั่นใจกลับมาได้นะครับจากสองเกมในลีกนะชนะทางด้านของโอซาซูน่ามาได้แล้วก็อย่างเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปทางด้านของเลกาเนสมาได้นะครับมาเจอกันในวันนี้เนี่ยทั้งสื่อมองว่าลิเวอร์พูลบุกมาดูดีกว่านะจริงๆแล้วก็เปิดมาค่อนข้างจะแรงด้วยนะครับทีนี้เนี่ยกระแสผมมองว่าก่อนเกมอะกระแสมันก็ไหลหน้าลิเวอร์พูลแหละนะครับแต่ว่าผมอยากจะสวนกระแสหน่อยแล้วกันคู่นี้นะครับคิดว่ามาดริดอะ ต่อให้จะขาดผู้เล่นตัวสำคัญสำคัญไปเยอะนะครับแต่ว่าประสบการณ์แล้วก็ความเก่าเกมผมว่าวันนี้เนี่ยมาดริดน่าจะทำได้ครับซื้อสองมุมแล้วกันนะไม่เสมอก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในเกมนี้ครับวัดใจหน้าทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดแล้วกันนะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับสามคู่หน้าช่องประจำค่ำคืนนี้นะครับผมชอบคู่ไหนอยากจะลองตามคู่ไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ทุกคนโชคดีนะครับกับการเชียร์บอลประจำค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับ